สวัสดีครับผมช่างจากร้านภะกาดะเทรดดิ้งนะครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีการใช้รถดำนา I$EKI 8แถวนะครับ เอามาดูกันว่า มีระบบอะไรบ้างนะครับ ครับ พอมาอยู่ข้างหน้าเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็น แผงไฟนะครับบอกเซ็นเซอร์ต่างๆของรถนะครับด้านนี้จะเป็นบอกน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็จะเป็นตัวบอกกำหนดตัวแนวขีดเส้นนะครับ ว่าซ้ายหรือขวานะครับ ครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสั่งดำไฟฟ้านะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะสั่งดำนะครับ ตัวนี้ก็ยกหางนะครับ ยกหางขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยตัวนี้ก็จะกดทีก็จะวางหางลงนะครับตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เมื่อเราสั่งดำปุ๊บเราก็ดันไปข้างหน้านะครับ ระบบก็จะทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนเกียร์ก็จะมี2ระดับนะครับ มีช้าเร็วนะครับ สีเขียวจะเป็นเกียร์ดำนะครับรถช้านะครับ สีน้ำเงินคือเดินตัวเปล่านะครับ PTO นะครับ ตรงกลางเขาว่างนะครับ เวลาทดสอบรถเปล่าๆนะครับ ตัวเปล่าทดสอบรถนะครับ นี่ก็จะระบบ มอนโลนะครับ หางนะครับมอนโลหางนะครับ ตัวนี้ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น กำหนดปักลึกตื้นนะครับ จะมีเบอร์บอกนะครับ1 ถึง 1เซนนะครับลึกตื้นนะครับกำหนดเรามาตรฐานนะครับ ก็ปักไว้ที่4เซนนะครับ ส่วนเราพอเราปิดเรามาสุดนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นการล็อกหางนะครับ กดหางก็จะไม่ลงครับ เป็นการล็อกน้ำมันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวบังคับ มันโลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบสั่งหางดำนะครับ สั่งกลางปีกครับ กลางตัวขีดเส้นนะครับเนี่ยครับ ถ้าอย่างนี้จะลงทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างเดียวนะครับ ขึ้นข้างเดียวนะวิธีการเปลี่ยนฝั่งนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดที่นี่ครับ เดี๋ยวผมให้อยู่เนี่ยวิธีการเปลี่ยนฝั่งนะกดตรงนี้นะครับ กด ระบบไฟก็จะเปลี่ยนครับกดที่ครับ ก็จะซ้ายขวานะครับ เลือกเอานะครับ เป็นตัวกำหนดการขีดเส้นนะครับ ปิดนะครับ ก็จะเป็นระบบสั่งพวกระบบปุ๋ยออโต้นะครับ เซนเซอร์ต่างๆครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นคลัตช์นะครับ นี่ก็เป็นเบรกนะครับ เบรกนี้ก็สามารถแยกได้นะครับ เป็นเบรกช่วยเบรกซ้ายเบรกขวานะครับช่วยในเวลาเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหยียบโฟนะครับ เหยียบโฟนะครับเวลาเหยียบโฟนะครับ อย่าหมุนพวงมาลัยนะครับ อย่าหมุนพวงมาลัยสุดนะครับ หมุนพวงมาลัยไม่ได้นะครับจะทำให้เฟืองท้ายแตกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ชุดห้ามหัวนะครับห้ามหัวปักครับ ด้านนี้ก็จะเป็น นะอันนี้จะเป็น กำหนดนะครับกี่เซนนะครับ นี่ครับสามารถด้ามได้ห่างสุดถึง30เซนนะครับ4สุดก็ประมาณ14เซนนะครับ ครับ นะครับถ้าเอากำหนดทางนี้นะครับ ก็ปรับที่ตรงนี้นะครับแต่ให้เป็นสีเขียวนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ห่างแบบสีแดงเป็นสีแดงนะครับเลขสีแดงก็นะครับ ดันตัวนี้มาเป็นสีแดงนะครับ ครับเวลาดันนะครับ เดินเครื่องนะครับเบาๆนะครับเหยียบคลัตช์แล้ว ก็เดินเครื่องหน่อยครับเดินเครื่องแล้วก็โยกนะให้เข้านะครับอย่าแล้วก็อย่าให้อยู่ตรงกลางนะครับถ้าอยู่ตรงกลางอาจจะทำให้เฟืองแตกได้นะครับ ครับอันนี้หนังก็จะเป็นตัวนี้ ปรับ กำหนดลึกนะครับเราก็ไว้ที่5เซนนะครับ3เซนนะครับกำหนด กีหลังนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลึกตื้นนะครับปรับสกีนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกอนะครับปรับกอนะครับกอเล็กกอใหญ่นะครับ แล้วส่วนด้านในนะครับมองเข้าไปนู้นจะมีคันโยกอยู่นะครับตัวนั้นจะปรับรอบของถาดนะครับ ถ้า ดูตามเลขนะครับถ้าปรับให้เลขเยอะ กอการปักถาดก็จะเลื่อนเร็วขึ้นนะครับการปักก็จะกอใหญ่ขึ้นนิดนึงครับใช้ในเวลาปรับกอด้วยนะครับ ครับส่วนจุดดูน้ำมันนะครับจุดเติมน้ำมันเติมตรงนี้นะครับมันจะมีภาษาอังกฤษบอกนะครับใต้ติดนะจุดเติมน้ำมันครับ UVT นะครับกับน้ำมันเฟือง90นะครับเขาจะเขียนบอกนะครับ เติมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเติมจะมีตามรถบอกครับเติมแค่ไหนนะครับ เติมแค่นี้นะครับมันจะมีตัวน็อตอยู่เห็นไหมครับนะครับ UDT นะครับเติมแค่รถน็อตตัวสีเหลืองนะครับส่วนน้ำมันเฟืองนะครับ ครับเติมแค่รถน็อตสีดำเนี่ยตรงนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับเติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับที่เติมแงะออกมาเติมนะครับเติมก็ประมาณแค่ครึ่งบ่อนี่นะครับเอาดูเอานะครับประมาณครึ่งบ่อนี่ก็พอนะครับ ตรงนี้ก็จะเติมน้ำมัน90นะครับมุมนี้ก็อัดจระบีนะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะครับว่า ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายตรงนี้ครับเติมน้ำมันเฟือง90นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เติมจระบีนะครับอัดจระบีบ่อยๆนะครับ ครับปักครับใช้พอใช้งานไปได้ทักระยะก็อัดจระบีครับเน้นนะครับจระบีอัดบ่อยๆนะครับ ทำให้การสึกหรอน้อยลงแล้วก็ทำให้ ลูกยางเสื่อมสภาพน้อยลงครับช้าลงนะครับ นะครับที่จุกครับที่จุกนะครับอัดจระบีนะครับ ส่วนด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะครับเขามีกระบอก กดนะครับกดหยอดน้ำมันครับหยอดน้ำมันไหนครับหยอดน้ำมันที่รางนะครับ ที่รางนี้นะครับครับกดที่ตัวนั้นนะครับดำไปสักพักก็กดนะครับกดที่สองทีครับมันจะลงไปตามกลางลานนะครับตามรางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมครับช่วยปล่อยปุ๋ยนะครับรุ่นชุดนี้ก็จะมีปุ๋ยในติดมาในตัวนะครับเครื่อง3สูบดีเซลนะครับ ครับ ท่านใด สงสัยหรือมีข้อ สงสัยเกี่ยวกับรถเกี่ยวรถดำนานะครับติดต่อทางร้านได้นะครับยินดีให้คำตอบนะครับขอบคุณครับ